สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพายมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณหน้าเด็ก ผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยอะไรแบบนี้นะ แบบว่ามาฝากกันเนื่องจากแบบว่าพายได้เห็นนะคะใน Instagram ของพี่อ้ำแล้วก็พี่เมย์เฟื่องอารมณ์นะ แบบเขาทานอาหารเสริมตัวหนึ่งเป็นรกปลาแซลมอนอะไรสักอย่าง ฟังแล้วดูแบบเฮ้ยน่าสนใจปกติเราจะเคยเห็นแต่รกแกะรกหมูรกม้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ พายก็เลยไปลองค้นหาข้อมูลดู ก็จะเป็นพลาเซนต้านะคะ จะเป็นรกปลาแซลมอนที่ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้มีการคิดค้นแล้วก็พัฒนาเป็นพลาเซนต้าจากปลาเป็นครั้งแรกนะคะ โดยสกัดจากรังไข่ปลาแซลมอน โห ที่ญี่ปุ่นนะคะเขาจะเรียกกันว่าแซลมอนพลาเซนต้า ซึ่งผลวิจัยนะคะ เมื่อเทียบ แล้วก็จะ ให้คุณค่ามากกว่าสัตว์ประเภทอื่น นี่ นามุนะคะแซลมอนพลาเซนต้านั่นเอง พลาเซนต้าจากปลาแซลมอน มีความบริสุทธิ์และสะอาดมากที่สุด และยังมีความใกล้เคียงและเข้ากับมนุษย์ได้ดีที่สุด นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เขาจะแบ่งแยกเป็นซองๆแบบนี้เลยนะ จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้ พกพาสะดวกอย่างเช่น ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศสามวันก็พกไปสามซองอะไรอย่างนี้ไม่ต้องพกไปทั้งซองใหญ่นะคะ ซึ่งตัวพายเองเนี่ยพายได้ทดลองทานแล้ว จากการที่พายได้ทดลองทานหนึ่งซองใหญ่นะคะพายรู้สึกได้ว่า ผิวเรารู้สึกขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ จากเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทาครีม ไม่ค่อยได้ทาเลยจะเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้ว แต่เป็นคนผิวแห้งมาก แล้วก็รู้สึกว่าผิวมีน้ำมีนวลขึ้น รู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้น จนมีแต่คนทักอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ทำมาสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์นะคะ ตึงกระชับ สำหรับคนที่ต้องการฟื้นฟูฟื้นฟูผิวนะ ผู้ที่มีรูขุมขนกว้าง ผิวหยาบกร้านนะคะ ให้ผิวกระจ่างใส สำหรับคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอขอบตาคล้ำอะไรอย่างงี้ อย่างไผ่ก็จะแบบทำงานนอนน้อยอะไรอย่างงี้ก็จะขอบตาคล้ำบ้างนะคะ ผู้ที่เป็นสิวมีรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ผิวแห้งค่ะความชุ่มชื้น แล้วก็มีความมันส่วนเกินเนี่ย ตัวเนี้ยช่วยคุณได้อย่างดีเลย ไม่พอนะคะ ช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้นด้วย จึงมีผลต่อผิวพรรณเช่นบริเวณแบบรอบดวงตาอะไรอย่างนี้ และยังช่วยปรับระบบภายในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น จึงทำให้ระบบภายในนะคะ ปรับสู่ภาวะวัยหนุ่มสาวเขาว่ากินไอ้เจ้านี่นะคะ ติดต่อกันจะดูเด็กลงสิบปีเลย ไม่เชื่อต้องพิสูจน์นะคะ วันนี้แพรก็มาแนะนำสิ่งดีๆนะคะ NAMU Sop ร้อย plus นะคะ เป็นพาเซต้า ที่ทำจากรกปลาแซลมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่นเจ้าแรกและผู้เดียวในเมืองไทย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย